แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับ Zontes 368K ต้องบอกว่ามาสักทีครับโอ้ไม่ต้องลุ้นกันแล้วครับ และผมลองมันที่เรียบร้อยครับกับเส้นทางในเมืองต้องบอกว่าโคตรผิวเลยมุดซอกแซกนี่คือแบบ อย่างกับรถเล็กเลยเอาง่ายๆคือถ้าอย่าห้าวกับเขาแล้วกันคุณตามเขาไม่ทันแน่นอนครับ ระยะแฮนด์เนี่ยคือมันกว้างก็จริงแต่ว่ามันจะสูงกว่ากระจกของรถยนต์ครับมันทำให้มันสามารถมุดซอกแซกปุ๊บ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 เนี่ยไปได้อย่างสบายมากครับบวกกับอัตราเร่งเนี่ยคือไม่รอเลยเปิดมาปั๊บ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 ด้วยเครื่องยนต์พิกัดนี้คุณแบบคุณเปิดไปเถอะ โหมันทันใจแน่นอนครับ
ดูว่าออกตัวไฟแดงเขาจะ เป็นยังไงครับสำหรับรถไฟ
ท่านั่งและการขับขี่ในเมือง ต้องบอกว่า นั่งโคตรสบาย ตัวเบาะเนี่ยปรับให้เข้ากับสรีระคนไทย หน้าเบาะเนี่ยแคบ ขับขี่แล้วมีความกระชับ นั่งหลังตรงมีระยะให้ขยับได้อีกเยอะ ไม่ว่าจะสูงเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถปรับท่านั่งให้เข้ากับตัวเราเองได้ ที่วางเท้านี่กว้างมาก จะเหยียดสุดหรือนั่งธรรมดาเนี่ยก็ทำได้เลยตามใจชอบ ระยะห่างจากแฮนด์ถึงผู้ขับขี่พอดีอย่างมาก นั่งแขนไม่ตึง คือมันเป็นระยะที่ผ่อนคลายเลยนะ อยากทำความเร็วสูง หรือขี่สบายๆชิลๆเนี่ย เพียงแค่ปรับท่าทางการขับขี่ของตัวเราเท่านั้นพอเลย อีกอย่างด้วยความนุ่มของฟองน้ำเบาะ มันยิ่งทำให้การขับขี่ในเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรสบาย นั่งแบบไหนก็รู้สึกดี และเมื่อเจอรถติดหรือจำเป็นต้องจอดบ่อยๆในเมือง การเอาเท้าลงพื้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะตัวรถเนี่ยเว้าหลบขามาให้ อันนี้ช่วยได้เยอะจริงๆ ในส่วนของระบบรองรับน้ำหนักอยากจะบอกว่ามันพรีเมียมสุดๆ setting นี้เพื่อความสบายโดยแท้ มีความนิ่มนวลอย่างมาก จังหวะที่เจอหลุมรอยต่อถนน ฝาท่อ บางทีเนี่ย หลบไม่ทันและเก่งตัวรอเลย กะว่ามันกระแทกขึ้นหลังแน่นอน แต่กลับกันครับ มันผ่านไปได้อย่างสบาย ซับแรงกระแทกได้ดีมาก ยิ่งไปกว่านั้น จังหวะที่ต้องโยกหลบรถเนี่ย หรือต้องพลิกเลี้ยวกระทันหัน มันทำได้ดีเกินคาดเลย ไม่คิดเลยว่ารถมิติขนาดนี้กับน้ำหนักตัวขนาดนี้เนี่ย มันจะพลิกเลี้ยวได้คล่องตัวสุดๆ ตัวโช้คเนี่ยไม่ยวบยาบ ไม่ย้วย เอาง่ายๆ โยกไปโยกมามุดซอกแซกได้อย่างเนียน ในส่วนของการเข้าโค้งบนสะพานหรือโค้งที่ใช้ความเร็วไม่มากนักไม่เกิน100เงี้ยมันเข้าได้ smooth มากรู้สึกมั่นใจไม่มีอาการเลยนะ และถ้าเพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกหน่อยก็ประมาณ 130 ถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็เริ่มมีอาการส่ายนิดๆแล้ว สัมผัสได้แต่ว่ามันยังอยู่ในการควบคุมไม่ได้เสียอาการถึงขั้นอันตรายนะครับ และในจังหวะที่ต้องการเบรกกระทันหันในเมือง เบรกหน้าดิสเดี่ยวขนาดใหญ่เอาอยู่เลยระยะเบรกสั้นเหลือๆครับกับรถพิกัดนี้ แถมยังมีระบบความปลอดภัยแบบมาตรฐานเลยกับระบบเบรก ABS Dual Channel
ในส่วนของระบบ Traction Control เนี่ยก็มีความ
มั่นใจทุกการเบรกได้เลยคุณเนี่ย sensitive มาก
กำมิดยังไงไม่กลิ้งแน่นอน
ลื่นนิดเดียวเนี่ยตัวมันก็ทำงานแล้วแถมยังทำงานละเอียดมากไม่ตัดแบบหัวทิ่มนะค่อยๆตัดตามความเร็วของรถอันนี้คือดีมากเลยนะไม่ทำให้ตกใจบางรุ่นเนี่ยตัดแรงๆบางทีนี่รู้สึกเหวอเหมือนกันนะ สรุปให้เลยแล้วกันครับเจ้าคันนี้เนี่ยมันขี่ในเมืองได้คล่องตัวสุดๆจังหวะมุดซอกแซกก็ทำได้ดีไม่แพ้ใครรวมไปถึงระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมีมาให้พร้อมใช้งานปลอดภัยมั่นใจได้เลยที่สำคัญเนี่ยนั่งสบายจัดเลยตอบโจทย์คนเมืองสุดๆไม่ว่าจะเอาไว้ขี่จากบ้านมาทำงานหรือเอาไว้ขี่เที่ยวเนี่ยมันเหมาะมาก ด้านการดีไซน์ของตัวรถนั้นออกแบบมาจัดเต็มมากครับรูปทรงของตัวรถเนี่ยเน้นเส้นสายงานดีไซน์ระดับ Ultra Luxury หรูหราเหนือไปอีกระดับ มีมาให้เลือกถึง3สีด้วยกันครับสีดำ สีเทา และสีขาว luxu สุดๆโคมไฟหน้าแบบ built-in รวมไฟส่องสว่างและไฟ DRL เข้าไว้ด้วยกันไฟหน้า LED Projector ข้างละ3ดวงหรูหราไปอีกขั้นด้วยระบบไฟ DRL แบบ Flowing Effect ทั้งไฟหน้าและไฟหลังเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจไฟจะวิ่งเรียงสวยงามมากอย่างกับรถยนต์สมัยนี้เลย รวมไปถึงความสะดวกสบายก็มีมาให้ครบครัน ทั้งชิวหน้าปรับไฟฟ้า 2 ระดับขึ้นสุดและลงสุด ทำได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ระบบอำนวยความสะดวกครบครันทั้งช่องชาร์จ USB แบบ Fast Charge ด้านหน้าถึง 2 ตำแหน่ง จ่ายไฟสูงสุด 18 วัตต์ และตรงช่องเก็บของด้านซ้ายแบบ 2 พอร์ต เป็น Type A และ Type C เพิ่มไฟส่องสว่างที่สวิตช์ต่างๆทั้ง 2 ฝั่ง แฮนด์อลูมิเนียมปรับได้ 2 ระยะหน้าและหลัง สามารถติดตั้งที่ยึดโทรศัพท์มือถือได้เลย ไม่ต้องดัดแปลง สะดวกมากขึ้นกว่าเดิมด้วยกุญแจ 3.0 keyless มาตรฐาน IP67 ปลดล็อกรถได้เมื่อกุญแจอยู่ในระยะ 1.5 เมตรจากตัวรถ พร้อมระบบ Immobilizer เรือนไมล์จอสี TFT 6.75 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธและแอป Zontes Smart พร้อมฟังก์ชัน Mirror Screen Sharing มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 2 โหมด Sport และ Eco สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ interface หน้าจอได้ถึง 4 รูปแบบ มีระบบวัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ
ยางหน้า ยางหลัง แบตเตอรี่ น้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิ หม้อน้ำ
สำหรับรุ่นนี้ครับ มีกล้องบันทึกการขับขี่หน้าหลัง DVR Dual Camera ความละเอียดสูงสุด Full HD 1080p และใช้เซ็นเซอร์ Sony Starvis สำหรับถ่ายกลางคืน เลนส์มุมกว้าง 150 องศา และรูรับแสง f 1.8 ถ่ายทุกการเคลื่อนไหวได้ชัดแม้แสงน้อย ช่องเก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยจะใหญ่กว่า สามารถเก็บขวดน้ำได้ประมาณ 1.5 ลิตรเนี่ยสบายเลย การเปิดช่องฝั่งซ้ายนั้นก็ต้อง on รถเท่านั้นครับ ถึงจะเปิดใช้งานได้ ส่วนฝั่งขวาจะมีช่อง service สามารถเปิดและเสียบชาร์จไฟกับไฟบ้านได้เลย มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านเนี่ยติดมาให้ เพื่อชาร์จแบตสตาร์ทรถให้ติดเพื่อขับขี่ไป service ที่ศูนย์ และยังสามารถเอารีโมทกุญแจมาทาบตรงตำแหน่ง immo เพื่อสตาร์ทรถในกรณีที่รีโมทกุญแจแบตหมด ช่องเก็บของฝั่งขวานั้นสามารถเปิดปิดได้ตลอด ส่วนฝั่งซ้ายนั้นต้อง on รถเท่านั้นถึงจะเปิดใช้งานได้ ไม่แนะนำให้เก็บของมีค่าไว้ที่ฝั่งขวานะครับ มีการแฮนด์ติดตั้งมาให้ มือเบรกบนสามารถปรับระดับได้ และฝั่งซ้ายยังมีเบรกมือสำหรับจอดรถชั่วคราวบนทางลาดชัน
เขามีระบบ parking brake มาให้ ก็คือบางทีเนี่ยจำเป็นต้องจอดจริงๆ บนกลางเนินที่มันชันๆเฉียงๆเงี้ย ตัว parking brake นี้ได้ใช้แน่นอนครับ
ขยับมาที่เบาะนั่งขนาดใหญ่สไตล์โซฟา พร้อมพนักพิงเอว มีความนุ่มสบายระดับพรีเมียม พร้อมโช้คยกเบาะด้านใน ช่วยให้การเปิดปิดได้อย่างนิ่มนวล ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ พร้อมพรมด้านในแบบถอดซักได้ กันตกด้านหลังวัสดุแมกนีเซียมอัลลอย พร้อมจุดยึดเบาะเบาและแข็งแรง รองรับการติดตั้งกล่องเสริม ในส่วนของระบบรองรับน้ำหนักนั้น พิเศษกว่าใครในโลกด้วยสเปคที่เหนือกว่าทุกประเทศที่วางจำหน่าย กับชุดโช้คหน้าแบบ Upside Down Full Adjust โช้คหลังแบบคู่ปรับ preload ได้ถึง 5 ระดับ พร้อมล้อแม็กสไตล์พรีเมียมสกูตเตอร์ หน้าขนาด 15 นิ้ว และหลังขนาด 14 นิ้ว
เฮ้ย เราลองในเมืองเนี่ยมันยังไม่พอใจครับ เดี๋ยวเราไปขับขี่ทางไกลดีกว่า จะได้ลองแบบเต็มรูปแบบเลยว่า มันขับขี่ทางไกลดีแค่ไหนนี่เห็นไหมเก็บหมวกกันน็อกได้เต็มแบบเต็มใบเลย ไปครับ
ช่วงการเดินทางออกจากเมืองครับมันสามารถทำเวลาได้ดีมากเลยพอเราเริ่มชินกับตัวรถแล้วอะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมดมุดเพลินๆครับไม่นานเนี่ยเราก็มาถึงเส้นที่เสี่ยงที่สุดแล้วอย่างพระราม2เอาจริงๆไม่จำเป็นจริงผมไม่อยากผ่านตรงนี้เลยนะมันเสียวยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไรรอบนี้เราสามารถกดคันเร่งจมๆได้เลยเพื่อทำเวลาช่วงจังหวะที่มันโล่งมีหรือที่เราจะขี่ช้า ไปสิครับรออะไร ขอลองอัตราเร่งเจ้าคันนี้สักหน่อยบอกเลยครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันเร่งสะใจมากยิ่งช่วงความเร็วตั้งแต่ 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นเร็วมาก จัดจ้านสุดๆกระชากคันเร่งทีเนี่ยโอ้โหพุ่งอย่างกับรถสปอร์ต ถูกจริตสายซิ่งอย่างแน่นอนนะ บางช่วงเนี่ยเราลองยกคิวหน้าสูงเพื่อหลบลมปะทะ มันก็ใช้งานได้จริง
เอาโซฮอล์95เต็มถังครับ ถังน้ำมันของเจ้า 368K เนี่ยก็17 ลิตรก็เดี๋ยวมาดูว่าเต็มถังเนี่ยว่าต้องมีประมาณ 600 ซึ่งการเดินทางของเราวันนี้ครับเราจะไปที่แก่งกระจานก็ให้รู้ว่า 368K เวลาเดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ยมันสบายไหมเมื่อกี้ขับมาสักช่วงพระราม2ก็รู้สึก เสียวๆเหมือนกันแต่จริงถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่อยากมานะครับเส้นพระราม2เนี่ยแต่จริงเลือกได้ก็อยากจะวิ่งอ้อมฝั่งนู้นแต่วันนี้คือเราต้องการทำเวลาไง เราก็เลยกดพระราม2เลย รถเยอะมาก455 460อ่ะ มีอยู่ขีดหนึ่งเมื่อกี้เขาก็จะมีคำนวณให้ด้วยนะครับว่าเนี่ย fuel range วิ่งได้ ระยะทางเท่าไหร่แต่เดี๋ยวรอดับเครื่องก่อนแล้วเราค่อยนี่ใหม่เจ้า 368K คันนี้มันหรูหราหน้าตาเนี่ย หน้าตามันแบบว่า ultra luxury หรูหราขั้นกว่าแต่ด้านในเนี่ยซุกซ่อนความแรงไว้แบบเต็มพิกัดเลยแต่ว่ามันขี่สนุกนะเมื่อกี้หวดมานี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกัน มีครับ460 บาทนี่ คำนวณเขาว่าหน้าจอก็คำนวณอยู่กำลังขึ้นอยู่นี่มาดูใกล้ๆเนี่ย fuel range ก็ตอนนี้194 กิโลเมตรมันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวสตาร์ทมันก็น่าจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ตอนนี้194แล้ว เต็มถังเนี่ยผมว่าต้องเกินอยู่แล้วเกิน200แน่นอนรีสัญญาณมันใหม่460เลยเนี่ย โอ้ ก็ที่เคลมไว้อะรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 28.5 โลลิตร ก็ถือว่าประหยัดนะกับรถ BigScooter พิกัดนี้ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
หลังจากเติมน้ำมันเสร็จครับก็เป็นช่วงที่มันมีทางตรงยาวๆและเราก็ต้องการทำเวลามากเราก็กดคันเร่งจมๆเลย ช่วงความเร็วสูงนะตัวรถเนี่ยมีอาการเพียงเล็กน้อยครับเมื่อเจอกับรอยปะหรือว่ารอยต่อถนนเนี่ยอีกอย่างตัวรถเนี่ยมันมี balance ที่ดีมากๆเลยนะเจอลมช้อนเข้าหรือว่าลมปะทะจากด้านข้างเนี่ย ก็ไม่เกิดอาการส่ายนะ ด้วยการออกแบบล้อหน้าให้ใหญ่กว่าล้อหลังมันช่วยให้การ control รถของเราที่ความเร็วสูงและในโค้งเนี่ยทำได้ง่ายยิ่งขึ้นตัวรถมีความนิ่ง ขับขี่ได้มั่นใจยิ่งขึ้นบวกกับระบบรองรับน้ำหนักที่ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งทำให้เราขี่ได้สนุก นิดนึงครับเมื่อเราเข้าโค้งที่ความเร็วสูงหลัง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเนี่ย มันอาจจะมีอาการย้วยนิดนึงถ้าจะให้ดีครับควรปรับให้แข็งกว่านี้สักหน่อยรับรองคุณจะเล่นโค้งโคตรมันเลยแต่ว่าครั้งนี้เราขี่ค่าเดิมๆโรงงานมาเลยไม่ได้ปรับ และสำหรับโช้คเนี่ยมันปรับได้ทั้งหน้าทั้งหลังอยากจะแนะนำครับควรให้ช่างที่ศูนย์เนี่ยช่วยปรับเซตให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของเราจะดีกว่า จะได้เพิ่มความปลอดภัยและความสนุกในการขับขี่มากขึ้น ด้านเครื่องยนต์เนี่ยก็จัดเต็มตามเคยเครื่องยนต์สูบเดียวพิกัด 368 ซีซีแรงม้าสูงสุด 38.2 HP กับแรงบิดสูงสุด 40 นิวตันเมตรถ้าเทียบกับรถในคลาสเดียวกันแล้ว เจ้าคันนี้มีม้ามากสุดครับ อีกอย่างไส้ในของเจ้าคันนี้มันก็ไม่ธรรมดาเลยนะเพราะว่าเขาใช้ลูกสูบแบบ forged บวกกับกรรมวิธีการผลิตแคร้งเครื่องด้วยเทคโนโลยี High Compression ที่จะช่วยให้สามารถรับแรงอัดและทนความร้อนได้มากกว่าทั่วไป เอาง่ายๆคือแท้งตัวนี้พร้อมไปต่อจะโมลูกโตประเก็นตึกอะไรก็ตามแล้วแต่เลย เขาทำมารองรับไว้เลยนอกจากนั้นครับเขายังเลือกใช้งานหัวฉีด EFI จาก Bosch ประเทศเยอรมนี ทั้งประหยัดแม่นยำและทนทานสุดๆส่วนน้ำหนักของตัวรถคันนี้อยู่ที่ 188 กิโลกรัมอันนี้ยังไม่รวมของเหลวนะ ระยะห่างจากพื้นถึงเครื่อง 150 มิลลิเมตรและความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียงแค่ 770 มิล ในส่วนของงานประกอบนะครับอยากจะบอกว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวเครื่องเนี่ยมันได้มาตรฐานสุดๆเลยเพราะตอนนี้ทาง Zontes เองเนี่ยก็ได้วางจำหน่ายแล้ว 80 กว่าประเทศทั่วโลกโอ้โหทั้งเอเชียยุโรป อย่าเผลอไปบูลลี่เขาเลยล่ะ เขามีโรงงานผลิตชิ้นส่วนรอบคันเครื่องยนต์และการขึ้นรูปพลาสติกเป็นของตัวเอง จึงมั่นใจได้เลยว่าเรื่องมาตรฐานและอะไหล่นั้นดีเยี่ยมไม่เป็นรองแบรนด์อื่นแน่นอนครับ และเมื่อเดินทางเข้ามาถึงช่วงจังหวัดเพชรบุรีเส้นทางมีหลุมมีบ่อและคลื่นเยอะมากเลย เราก็หวดไม่พักเพื่อจะไปชมวิวที่สันเขื่อนแก่งกระจานให้ทันหวดกันชนิดที่ว่าเนี่ยวิวสองข้างนี่แทบจะไม่ได้จอดมองไม่ได้แวะมองเลย แต่เราก็ไม่พลาดที่จะลองเล่นโค้งชุดใหญ่ตรงเขตอำเภอหนองยะป้อง บอกเลยครับมันเอาอยู่แบบหนึบๆเลยในความเร็วที่พอเหมาะไม่เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยปลอดภัยแน่นอนเอาจริงๆถ้าจะหวดเกินกว่านั้นก็ทำได้นะแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยครับว่าเส้นทางชนบทเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาอะไรข้างหน้าได้เลย ถ้าอยากมันแบบประห่ำจริงๆนะ ลองเอาไปหวดในสนามผมคิดว่าน่าจะสนุกไปอีกแบบเหมือนกันนะ บางช่วงของการเดินทางของเราเนี่ยก็เจอทั้ง ขึ้นเขาเนินชันเราลองดูอัตราเร่งแล้ว เหลือๆเลยครับ เร่งเบาๆเนี่ยมันก็พาเราข้ามไปได้อย่างสบายเหมือนวิ่งอยู่ทางเรียบเลยนะ เอาเป็นว่าเรื่องความแรงไว้ใจได้เลยเจ้าคันนี้ไม่แพ้ใครทั้งในเมืองและนอกเมืองแน่นอนครับ
ระยะทางไปกลับเนี่ยก็ร่วมแบบโอ้ย200-300 โลเหมือนกันนะมาแก่งกระจานเราไม่ได้แค่ยิงตรงมานี่เราวนนู่นวนนี่ อ่ะอย่างแรกเลยครับเราจะเอาแบบ feeling ของมันล้วนๆเลยนะ อย่างแรกก็คือท่านั่งเลย แม่ มันคือแบบ โซฟาติดล้อโอ้โหเบาะนี่โคตรนิ่ม อยากให้ลองทุกคนเนี่ย ไปลองเอานิ้วกดดูก็ได้คือแบบเบาะเขานิ่มจริงๆครับแล้วก็เขามีเทคโนโลยีพิเศษก็เป็นการแบบ vacuum ดูดอะตัวหนังเบาะกับฟองน้ำเนี่ยมันก็จะติดแนบกันพอดี ไม่ยู่ไม่ย่นอันนี้คือเทคโนโลยีของเขาเองอยู่แล้วที่เขาขายมาตั้งแต่ตัว แรกๆเลยนะเห็นไหม จะถอยจะอะไรเนี่ยมันก็ไม่ยู่แล้วให้อยากให้ดูความนิ่ม นี่ จิ้มเลยนี่ นิ่มจัดนิ่มจริงๆเอาง่าย ผมเห็นรถครั้งแรกอ่ะเห็นเบาะมาแล้วคือผมไม่ได้อยากขับผมอยากซ้อนมากกว่าคือคนซ้อนอ่ะมันคงแบบโห คิดสภาพนะถ้ามีแบบ กล่องหลังสักใบนะคนซ้อน แล้วก็นั่งพิงไปหลับ เชื่อผมไม่เกิน10 นาที หลับแน่นอนครับคือเบาะมันนุ่มนั่งสบายเดี๋ยวผมท่านั่งเลยเนี่ยอย่างแรกบอกแล้วว่ามันสบายจริงๆคือขี่ในเมืองมันก็โอเคอ่ะแต่ขี่ออกเที่ยวอ่ะ เห็นผลเลยเห็นผลแบบชัดเจนว่ามันแบบสบายพอเราขี่ท่านี้ใช่ไหม เมื่อยๆอย่างเงี้ย พอเบื่อปรับท่าได้ปั๊บ ปั๊บ คือเบาะก็มีพนักพิงเนี่ยรอง การแบบบิดแล้วมันจัดปูดเนี่ยดันออกไปอย่างงี้ใช่ไหมตัวเนี้ยก็จะมีรองตรง สะโพกตรงเอวตรงเนี้ยมันก็แบบนั่งแบบโอ้สบาย อันนี้คือท่านั่งไปแล้วนะครับระยะแฮนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสามารถ ปรับได้คือถ้าคุณตัวสูงบอกแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยไซส์ปกติเลย standard จับแค่นี้พอดียืดขา คือมันไม่ได้แบบยืดเกินไป หรือใกล้ตัวเกินไป แต่ถ้าว่าคุณตัวสูงมันก็สามารถปรับได้อีกระดับหนึ่งก็คือก็ยืดไปข้างหน้าก็คือที่ถอดน็อตตัวนี้ แล้วก็ขยับออกไป ได้อยู่ประมาณ10 มิลประมาณนั้น นอกจากท่านั่ง ที่บอกเลยว่าขับขี่ทางไกลเนี่ยประทับใจแล้ว เรื่องนี้จะไม่พูดไม่ได้เลยความสะดวกสบายของเขา ชิวไฟฟ้า ปรับได้2ระดับก็คือขึ้นสุดกับลงสุดช่วงจังหวะที่นั่งนะ นี่เราพูดถึงชิวต่ำก่อนนะ เรานั่งเนี่ยปุ๊บชิวต่ำเนี่ยมันอ่ะอยู่แบบไม่ได้บังสายตาเราเลย เพราะเราใส่หมวกกันน็อกเนี้ยอ่ะเนี่ยผมวัดเนี่ยวัดกับมือเห็นไหม เลยพอดี ต้องบอกว่าชิวตัวเนี้ยมันก็พิเศษอีกมันใหญ่กว่าเดิมยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่ว่าเขาไม่ได้เจาะช่องลมแต่ว่าชิวอ่ะเวลาระยะมันต่ำอ่ะมันสามารถเป่าหน้าเราได้เต็มๆก็คือไม่ร้อนครับและไม่หลอกตาคุณก็สามารถแบบมองทางได้แบบปกติและเมื่อต้องการจะใช้ แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแบบเสียงลมรำคาญเสียงลม กดเลยชิวสูงเห็นไหมมันก็จะอยู่ในระดับสายตาไม่หลอกตาเราก็จะมองตรงนี้เราไม่ได้มองผ่านชิว เรามองด้วย สายตาเราปกติอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้คือชิวสูงอันไหนเทียบเลยนี่ชิวต่ำ นี่ชิวสูง เห็นไหมครับ คือมันจะไม่บดบังสายตาเราอยู่แล้วทัศนวิสัยเราเห็นปกติ แล้วถ้ายังเมื่อยอีก ก้มลงมา ก้มลงมาง่ายๆเลยแค่นี้ มุดหลบลมแล้วลมก็จะผ่านตัวเราไปหมดเลยอันนี้ไว้สำหรับ เจอฝนหรือว่าอากาศหนาวๆเนี่ย ผมว่าชิวใหญ่ๆเงี้ย สุดยอดแต่ถ้าใครแบบอยากซิ่งว่ามันกินลมมันต้านลมผมแนะนำครับรถเนี่ยเปิดตัวไม่เกิน2วันมีของแต่งแน่นอนถ้าคุณอยากซิ่งเนี่ยของแต่งเนี่ยผมว่ารองรับรถมันพร้อมไปต่อได้อีกไกลเลยแล้วก็พวกช่องชาร์จอะไรพวกนี้คือเขามีมาให้แบบ เยอะมาก ช่องเก็บของด้านหน้าแล้วก็ตรงเรือนไมล์เป็น fast charge ทั้งหมดครับจุดนี้ อีกส่วน ที่ผมขี่แล้วแบบผมคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ขี่รถเร็วอยู่แล้วเรื่องอัตราเร่ง รถของเขาเนี่ยผมลองทำ top speed แล้ว ก็แบบไม่ได้แบบ top speed จ๋าคือช่วงที่เราแบบกดคันเร่งเต็มๆเนี่ยมันสามารถไปได้ถึง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่ากับเครื่อง 368 ซีซีของเขาเนี่ยถือว่า ไม่ธรรมดานะแรงนะแรงที่สุดในคลาสเหมือนกันนะในคลาสที่ไม่เกิน400 ซีซีเนี่ย เอาเรื่องนะ160เนี่ย แต่ในช่วงที่ระยะเดินทางอย่างเงี้ยช่วงที่เราใช้คันเร่งแบบวิ่งลอยๆอย่างเงี้ย ผมใช้ความเร็วประมาณ140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเป็น คือไม่เหนื่อยอ่ะ140คุณยืน104เลยไปเรื่อยๆจะขึ้นเหนือล่องใต้200-300 โลเนี่ยผมมองว่ารถที่มันสามารถทำความเร็วได้140แล้วไม่เหนื่อยอ่ะ เป็นรถที่สามารถออกทริปได้แบบดีเลยสบายสบายมากๆยิ่งถ้าเป็นแบบทางไกลมันสามารถทำเวลาได้ไงนึกออกไหมถ้าแบบโอ้ย140แล้วเหนื่อยแบบอ๋อสู้ลมเงี้ย มันไม่สนุกอ่ะมันเครียดแล้วมันแบบ และสำหรับอัตราเร่งเนี่ยที่สนุกของเขาเลยช่วงตั้งแต่80ถึง140มันสวิงนี้แล้วปื๊ด แล้วก็หลังจาก140ก็ค่อยๆเดินไหลไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าเทียบกับรุ่นพี่ก่อนหน้าอย่าง 368G อ่ะตัวเลขความเร็วสูงอ่ะจะเยอะกว่าแล้วก็ตัวนี้เหมือนปรับอัตราทดของพวกชามพวกอะไรพวกนี้มาใหม่ครับมันก็จะทำให้ว่า ช่วงอัตราเร่งช่วงต้นช่วงกลางเนี่ยมันจะมีความจัดจ้านกว่า 368G ถ้า 368G มันจะเป็นออกแนวแบบ adventure ก็แบบลุยๆหน่อยใหญ่ๆลุยๆอันเนี้ยก็คือมันจะพรีเมียมขั้นกว่ามันสปอร์ตกว่าด้วยหน้าตาอะไรบางคนก็บอกว่ามันเหมือน มังกรเขี้ยวกุด ผมว่ามันก็ได้นะแต่ว่าหน้าตามันดูโฉบเฉี่ยวกว่ามันเมืองกว่า มันเลยวิ่งได้แบบเขาเลยปรับอัตราทดมาให้มันวิ่งแบบจัดจ้าน มากขึ้นกว่าเดิมครับก็คือแบบบิดสนุกมือ ตึงเลยปื๊ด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 คือไม่รอเลยกำไปปื๊ดรถมันอะ เดินเรื่อยๆเลยการใช้งานคนที่แบบชอบขยี้เร่งโอ้โหโอ้โหเนี่ยว่าตอบโจทย์คุณแน่คุณขี่ว่าโอ้โห มันเลยอัตราเร่ง โอ้โหเป็นรถ BigScooter ที่แบบให้มาคือ Zontes เนี่ยเขาพร้อมขิงอยู่แล้ว ทุกอย่างต้องยิ่งกว่ามากกว่า แล้วใช้งานได้จริงครับ ช่วงล่างเขาเนี่ยหน้ากับหลังเนี่ยหน้าเนี่ยคือปรับได้แต่ว่าต้องให้ทางศูนย์ปรับให้แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันก็ยังสามารถปรับ preload อันนี้สามารถปรับเองได้เลยปรับ preload สปริงได้ สำหรับช่วงล่างครับต้องบอกว่าการเอาออกมาเที่ยวรถเนี่ย setting ของช่วงล่างเป็น setting ให้แบบนิ่มๆนุ่มนิ่มขับสบายลงหลุมก็ปึ๊บ ปึ๊บ คนที่ชอบแบบซิ่งๆแบบเอาไป หวดโค้งเนี่ยอาจจะต้อง ปรับเซตให้มันแข็งกว่าเดิมนิดนึงครับเพราะว่าเดิมๆมาเนี่ยมันจะนิ่มแต่ว่าขี่แล้วมันสบาย คือมันนิ่มก็จริงแต่ก็แลกมาด้วยความสบายแต่ถ้าแข็งกระด้าง แต่ก็แลกมาด้วยความแบบ คือกระด้างอ่ะแต่ว่าเวลาคุณซิ่งเข้าโค้งเนี่ยมันจะ firm กว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะในเมืองไทยอ่ะก็ไม่ได้แบบโอ้โหเข้าโค้งกันแบบ104 105หรอกจริงๆ80 100มันก็เพียงพออันนี้ก็ไปได้เน้นแบบขี่นิ่มๆชิวๆสบายๆยิ่งถ้ามีคนซ้อนนะผมบอกเลยคุณไม่โดนคนซ้อนเบิ้ลกระบาลแน่ไปได้เรื่อยๆสบายๆอีกเรื่องหนึ่งครับที่ Zontes เขาให้มาแบบว่าต้องยิ่งกว่าใหญ่กว่านั่นคือความจุถังน้ำมัน17 ลิตรโอ้โหเติมทีนึกว่าขับรถยนต์ ถังนึงเนี่ย เขาเคลมไว้ในตัว fuel range เนี่ยของเขาในเรือนไมล์เนี่ยได้ประมาณ460 กิโลเมตร ถังหนึ่งเนี่ยวิ่งกันยาวๆไม่ต้องเติมเพื่อตอบโจทย์แบบสายเดินทางไงคือไม่อยากแวะปั๊มบ่อยแต่สำหรับผมอ่ะเอาจริงๆแล้ว ผมเหนื่อยไงเหนื่อยง่ายแป๊บๆผมก็จอดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นที่คนที่แบบรักในการเดินทางชอบการขี่รถจริงๆแล้วแบบต้องการทำเวลาถังที่ให้มาใหญ่ๆเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วถึงคุณจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆว่าวิ่งทีเดียวแบบหมดแม็กเลย 400-500 โล แต่พอเอาข้างจริงถ้าคุณต้องการการเดินทางและทำเวลาเนี่ย มันไม่ต้องจอดบ่อยๆอ่ะผมว่า มันมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีครับ อ่ะสรุปเลยแล้วกันครับสำหรับการเดินทางไกลกับรถ Zontes 368K คันนี้เป็นรถที่สะดวกสบายนุ่มนิ่ม ขี่ทางไกลไม่เหนื่อย จะ200โล300โลไปยัน1,000 กิโลเนี่ยผมว่า ไอ้คันนี้มันพาคุณไปได้อย่างปลอดภัย ไปถึงอาจจะไม่เร็วถ้าแบบพวกรถพิกัดเครื่องใหญ่ๆแต่ว่ารับประกันคุณไปถึงเนี่ยคุณเอาของลงคุณไปเที่ยวต่อได้ไม่เหนื่อยแน่นอนครับ ขี่ลัดสวิตเบิร์น Zontes 368K เป็นยังไงไปดูกัน อย่างแรกเลยคือตั้งขาตั้งคู่แล้วกด on สวิตช์นะครับจากนั้นให้สตาร์ทรถจากนั้นนี่เลยกดปุ่ม seat ค้างไว้ นี่พอหน้าจอขึ้นเป็นสัญลักษณ์ traction ก็แสดงว่าตอนนี้ได้ปิดระบบการทำงานเรียบร้อยครับและถ้าจะกลับมาเปิดระบบอีกทีก็คือต้อง off รถทั้งหมดเลยก็คือต้องปิดดับสวิตช์กุญแจทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่มันก็จะกลายมาเป็นเปิด traction ธรรมดาครับ